ตามสภาพเก่านอกนะคะ 6610 นะคะนี่ก็ไปลพบุรีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพบกับช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะตัวนี้เป็นตามสภาพเก่านอกนะคะ 6610 นะคะค่ะหน้าคาราโลนะคะเป็นปั๊ม HID Go ด้วยนะคะตอนนี้กำลังเตรียมส่งแล้วนะคะ ถามว่าส่งไปไหนหรอ ไปที่ที่เรานึกถึงมีทุ่งกระเจียวชัยภูมิค่ะแต่ถ้าอยากเสียวต้องมาขับ 6610 ค่ะปั๊ม HID Go นะคะลูกค้ากำลังลองรถนะคะพร้อมส่งและเป็นตามสภาพนะคะก็คือมีเปลี่ยนยางนะคะที่เห็นอย่างหลังเท่านั้น แล้วก็เก็บงานให้ลูกค้าค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะจากลพบุรีนะคะ ลพบุรีมีแต่ลิงจักแต่ช.ด่านช้างมีแต่รักจริงนะจ๊ะ เป็น ตามสภาพนะคะ <laughs> อย่าทำให้เราขับได้ด้วยนะจ๊ะ เฮงๆ ไปน้องพร้อมแล้วนะคะอ๋อสวัสดีอีกครั้งนะคะช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะเราอยู่ที่อำเภอด่านช้างนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เรามาเจอกันได้ทุกวันนะคะจันทร์ถึงเสาร์นะคะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะหยุดทุกวันอาทิตย์เท่านั้น ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ไปแล้วกำลังขึ้นค่ะ คราวนี้ก็ไปลพบุรีนะจ๊ะ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะคุณน้าทั้งสองนะคะ อย่าลืมนะคะลพบุรี มีลิงจักแต่พวกเรามีรักจริงจ้ะ ช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะเป็นตามสภาพนะคะตัวนี้ 7740 นะคะเพลาเดียวนะคะ ส่งไปลพบุรีเช่นเดียวกันนะคะ เฮ้ย ขอบคุณลูกค้านะคะ 6610 ตามสภาพเก่านอก2เพลา จากชัยภูมิ แล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้านะคะ สีเหลือง 6640 นะคะ เกียร์กลางเพลาเดียวนะคะ เก่านอกตามสภาพเช่นกันไปลพบุรี และก็ต้องขอบคุณลูกค้านะคะ จากลพบุรีอีกครั้งนะคะ 7740 นะคะ ตามสภาพเก่านอกเช่นกันที่เป็นเพลาเดียวนะคะ ที่เป็นครอบครัวของพวกเรานะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านอีกครั้งนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกด กระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปจากช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียว